มากันถึง เรื่องราวของครม.ไฟเขียวค่าตอบแทนพิเศษให้บรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ตำบลเจ้าหน้าที่รัฐถึงเจ็ดเดือนก็ต้องเรียกว่าปรบมือและก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐด้วยกันละกันต้องสืบเนื่องมาจากพนีคุณผู้ชมจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โอ้โหเราก็เรียกว่าประสบกันเนาะเยอะมากทำให้เจ้าหน้าที่บ้านเราเนี่ยต้องสนธิกำลังกันทุกภาคส่วนเลยเข้ามารวมด้วยช่วยกันทั้งคัดกรองทั้งตั้งจุดตรวจนะเพื่อลดการแพร่กระจายของโรค ไวรัสโควิดตัวนี้แล้วโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของเราถึงขั้นต้องมีการปิดตำบลกันเลยทีเนี้ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านเออทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่แพทย์ตำบลจะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกำนันอะไรออกกันมาทำงานกันทุกภาคส่วนเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรียกว่าต้องมาอยู่ตามจุดตรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เข้าเวรรู้สึกว่าจากการสอบถามที่พี่เจ้าไปไปสอบถามกันมานะเข้าเวรตั้งแต่ตีสี่นะเลิกประมาณ วันเย็นก็มีเอาบางคนควบเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอเข้าเวรตีสี่เลิกตีสิบนะตอนตอนวันไส้ๆแล้วก็เข้าเวรอีกทีหนึ่งตอนตีสี่วันเย็นอ่าจนถึงเที่ยงคืนคือเรียกว่าต้องสลับสับเปลี่ยนกันค่อนข้างจะเยอะทางตากแดดตากลมตากฝนช่วงนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรอ่ะพอช่วงกลางคืนก็ต้องไปตรวจรากันแล้วว่าชาวบ้านเนี่ยออกจากบ้านออกจากช่องในช่วงเวลาคือฟิวกันไหมก็ทำให้เรียกว่าค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่ที่ปฏิบัติกันพอสมควรในยังต้องไปเรียกว่าตอบคำถามกับชาวบ้านที่เรียกว่ามาที่ด้านแล้วมาทำทำให้ฉันออกตำบลไม่ได้เหตุผลต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าต้องเป็นเหตุผลของชาวไทยชาวต่างชาติที่ค่อนข้างจะเยอะทำให้เจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานพอสมควรบางทีบางจุดก็ต้องเรียกว่าควักทุนตัวเองควักตังตัวเองในการเรียกว่าใช้จ่ายนะเพื่อที่จะณตรงที่ด้านตรวจจุดตรวจอ้าวไม่มีน้ำจะต้องควักปัจจัยของตัวเองออกมาด้วยหลายๆครั้งก็เรียกว่ามีการ ถ้าว่าเหนื่อยมากไหมก็ต้องเหนื่อยมากอยู่แล้วแหละซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ที่เรียกว่าครม.เนี่ยเขามี เรียกว่าเงินพิเศษให้ถึงเจ็ดเดือนด้วยกันแต่ก็เขาก็ย้ำมานะว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องเรียกว่าเป็นไปตามกฎไปเป็นไปตามระเบียบที่เขาวางเอาไว้ถึงจะได้เงินพิเศษแต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎปฏิบัติตามระเบียบเอาไว้นะแต่ว่าเป็นขวัญและกำลังใจนะให้กับเจ้าหน้าที่กลุ่มเหล่านี้หลังจากที่ปฏิบัติงานกันมาค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรวันนี้ก็ยิ้มใจชื้นขึ้นมาได้ฮิตนึงในเรื่องราวของค่าชดเชยเรียกว่าค่าเขาเรียกว่าค่าตอบแทนพิเศษนะที่ทางครม.เขาจัดให้กับกลุ่มของบุคคลทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอ้ยแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบเป็นกรณีพิเศษนะคนทำงานก็ต้องได้อะไรพิเศษกลับไปบ้างละ